โอ้ย โอ้ยละหนอ ฟังเสียงเกียงไก่กองเป็นทำนองลำยาวประวัติท่านของหลวงปู่ จากวัดผู้ผาสูงอยู่ตำบลบะเกือไม่สูงเนินโคราชคุณท่านอาจารย์มหาธีรนาถอัคคทีโลเป็นผู้เผยนอแผ่แจ้งมาเผยให้ พุทธสนมาเผยให้ พุทธสนโอ้ยโอ้ยโนโอ้ยโอ้ยโน โอ้ โอ้ย โน แล้วมาจักได้เก้าเรื่อง18พระอาจารย์สงฆ์อยู่ในวงกรรมฐานมากคุณูปการล้นผู้ฝึกฝนทางด้านกรรมฐานในลือสา18อาริยะเจ้าอีสานกวงผู้ตาลือ องค์หนึ่งรูปนี้เจ้าคุณทานอุบาลี จันสิริจันโท ผู้โด่งดังเข้ากี่พระเจ้าคุณอุบาลีคุณูปรมาจารย์เจ้าสาวอุบลบ้านเกิดทาน เอ้ยนอปาดอุบลนอผู้นี้สมัยกี่หากโด่งดังบ้านเกิดเข้าก่อนขังท่านนั่นอยู่บ้านน้องไหลอำเภอเมืองอุบลเฮาทินน้องไหลบ้านเกิดวันศุกร์มีนานั้นปัจจุบันนั้นเดือน4ปีมาลงให้จือไว้พ่อสอนั้นหากแต่นานปี2399นั้นตัวเลขอายุหรือว่าปีพ่อสอพระเดชพระคุณท่านเห็นฟ้าบวชเป็นสามเณรน้อย13ปีอายุท่าน เอ้ยนอท่านเทวะคำมีหรือว่าเมาเป็นผู้บวชให้ท่านพระคุณเจ้าผู้ซาลือแต่ละวันแต่ละมือท่านเพียรพำศึกษาวัดสีทองเดิมดาอยู่อุบลปางกี้วัดไส้นอมงคลนี่เมืองอุบลท่านก็อยู่เรียนจนจบจังค่อยใหญ่ไปกรุงกวงพระนครเทพศิรินทารวาสนั้นท่านได้อยู่เพ่นจังหันวัดกันมาตุยารามต่อมาเรียนรู้วัดบุพารามพร้อมสมเด็จเฮาได้เรียนอยู ประเรียนสามนั่นเพิ่นหูเรียนได้ฝ่ายมหาจากนั้นละเมป่ากลับมาอยู่เมืองอุบลมาในสายธรรมยุทธ์ให้จื้อจำเนาะเอาไว้ในสมัยเข้านั้นราชการที่สี่อยู่อุบลมองนี้เจริญมันมันธรรมจังค่อยไปอยู่กับมหาอำมาตย์จำปาสักอยู่ในสายธรรมยุทธ์แพร่ไก่ขยายกว้างกลับขึ้นมากรุงกว้างนครหลวงอีกคือเก่า โอ้ยนออยู่วัดเทพศิรินทร์เฮาประทินนามเพื่อนเพิ่มเติมเข้าคณะสงฆ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะพระราชาเป็นพระราชาคณะให้ชื่อจำเอาไว้พญาลักษิตไทยเป็นนามคณะทานเจ้าคณะมณฑลแดนอีสานเพิ่นอื่นจะไม่กี่เก่านั้นวัดสุปัดบอนบ้านสถานที่พำนักกลับขึ้นมาในกรุงเทพศิรินทร์คือกี่สามณะสักเรือนขันพระราชาคณะใหญ่พระราชกวีให้จื้อไว้น้ำขันต่อเติมต่อมาเรือนขันเพิ่มเป็นพระเทพโมลีอีกบ่นานหลายปีต่อมาก็มีเพิ่มมาได้เป็นพระธรรมที่ละลาดมหามุนีเจ้าวัดบรมนิวาสทางสายสงขาดไว้ให้ไปหนาอยู่บ่เศร้าต่อมาเรือนขันเจ้าสัมมนาบ่มีหยุดพ่อที่วงศาจารย์พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ต่อเติมกันไว้ราชการสงฆ์ไทยของไทยสมัยก่อนหลายตำแหน่งบ่หน่อยแต่ปางกี่เก่านั้นเจ้าคณะใหญ่ท่านนครซื่อจำปาสักทั้งมณฑลอีสานเฮาเก่าเดิมดากีมณฑลจันทบุรีพร้อมมณฑลราชบุรีนำอยู่หลายกำอยู่หลายบอนโอ้ย นอจำปาสักนครสร้างโรงเรียนชื่อวัดอำมาตย์ขึ้นมีน้ำตั้งชื่อมีชื่อโรงเรียนมองนีชื่อว่าบูรพาบูรพาสยามเขตมีน้ำไว้สอนทางบาลีพร้อมภาษาไทยนำแน่อุบลวิทย์เดอแม่เมืองอุบลท่านก็สร้างเอาไว้อยู่อุบลท่านได้สร้างพระไว้วัดสิริจันนิมิตรจังหวัดลพบุรีเฮานั้นบอกหวังไก่เยินจังได้มีน้ำเอิญพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธการใหญ่ล้นให้จำไว้ สู่สู่คนให้จำไว้ ผู้สู่คน โอ้ ย โอ้ยโนโอ้ย โอ้ย โอ้ยนอ